รู้ สวัสดีครับจุงกะละลานครับสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะฮะ
เดือนมื้อเนี่ยข่อยใส่เงินหมดเจ็ดหมื่น
ใช่ยังมืดตั้งเจ็ดหมื่น
เนาะ แบ่งบ้านไงบ้านหน่อยมา
โอ้ตาย วันนี้เสี่ยบอยเอาน้องมะนาวมาที่อู่ อีสานใต้ดั้มแต่งครับ
ไม่รู้เอามาทำอะไรเนี่ยมาขายมั้งเนี่ย
ไม่ มาทำอะไรเนี่ยฮะมาทำอะไร
ขายหรือเปล่า
โอ้มาล้างรถไก่โพด อือ อือ นี่ครับเราอยู่อู่เสียอันครับนี่ โกดังอีสานใต้ดั้มแต่ง ไม่รู้ว่าเสี่ยบอยมาทำอะไรแล้วก็มาจากไหนนี่ ทำไมมันเละแท้ ฮะ
เฮ็ดเขียวอีดีครับ
มือนี่เล็กเที่ยวนี่ฟาวมานี่
นี่หาสิบเขียว
ห้าสิบ โอ้ รถทำเที่ยวครับ พังก็ช่างมันซ่อมเอาใหม่ให้จะได้หาเงินก่อนนะ <laughs> วังฝุ่นขาดครับ
ไม่ได้ขาดต้องหักเลย
เล็กชางฮักบ่
เล็กจากหักออก
อ๋อ
ขี้ตมมันเหียใส่ไหมตักตักแล้วมันคือก้อนดินไง ก้อนดินไงมันตกลงใส่บางคุณ
อืม
หักลงเลย แล้วผมก็เบื่อแล้วครับ
เบื่อแล้วจะทำยังไงครับ
ผมเบื่อสองทางแล้ว
สีเสทองยีราฟบ้างวะวันนี้
ใส่ทองอีลาบบ้าง
<laughs> เสี่ยบอยบอกเบื่อท้องช้างครับ จะ มาใส่แบบท้องยีราฟบ้าง
บางคุณแล้วก็เหลือผาครอบอีก
เสี่ยบอยจะ จัดแนวใหม่แล้วจะเปลี่ยนแนวแล้ว วันนี้มาถึงที่เลยครับ มาถึงที่เพื่อเปลี่ยนแนว
ตัวแล้วเถอะ
บดิงบดิงเตะ เรียบร้อยน้องมะนาว โอ้ไปวิ่งอยู่นั่นมีแต่โคลนจริงๆครับแบบไหลหยดแปะแปะแปะตามข้างเลย
ไม่ว่าครับกระบะแซะจนมือเนี่ยมือข่อยแตกวะเหรอ
<laughs> น้องมะนาวโอ้เละเป็นโจ๊กเลยครับธรรมดาครับรถใช้งาน อยู่นั่นก็มีแต่ขี้เลนเลยอ่ะมีแต่ดินสมอง
สิยุดแล้ว
ไปยัง
ยุดแล้วว่าให้ตัวแกแล้วท่านนี่
ซื้อเอาซื้อเอาเลยปะซื้อเอาเลยปะ
ยุดเอาแล้วเนี่ย
ไปล้างยังฟ้าถ่ายเมีย เออ
ท่านนี้มันก็สะอาดแล้วนี่
เสี่ยบอยจะมาจัดมุงฝุ่นไหมครับ น่าจะใส่ท้องยีราฟ
ขับเอง ใส่เองนักเลงพอ
เดี๋ยวจะจัดรอๆเลยครับวันนี้เดี๋ยวต้องรอชมครับรอชมว่าจะออกมาเป็นทรงไหน แต่ตอนนี้เดี้ยงไปข้างหนึ่งครับ จะทำอะไรเขาสั่งให้มาล้างก่อน <laughs> เละเกิน ฝนมาตกบอกหันมา
บ่ตกไปรุ่มด่วน
อู้ เออเนี่ยไปมืดตึ๊บเลยทั้ง
หอดรุ่มด่วนนี่ตกแห้งเลย
บ่มันตกมันคือว่าถือรถจังหน่อยเพราะมันเปื่อยๆออกเนี่ยนะ
ตกตกกับตกมาแห้งหรอตกพ่อไล่ๆเอาไปจบนี่
อืม
ญาติพี่น้องผมเนี่ยมันเห็นเห็น
เห็นปะ
อืม ลูกพี่ลูกน้องกันที่เขาเห็น
นี่ครับ จะมาใส่มังคุนใหม่ เขาไม่ใส่ให้ครับพี่น้อง เขาไล่ให้มันล้างออกก่อน
เท่าไรดีเลยว่ะ
หอดเขาไล่ให้มันล้างครับเขาไม่ใส่ให้ครับ
เงินข่อยบ่มีค่าบ่
สภาพดีเขาบกล้าใส่ให้ครับ <laughs> มันใส่ยากครับมันต้องทำความสะอาดออกหน่อย เป็นยังเจ้าคือสกปรกแต่เสียบ่อยฮะ
ผมนี่แหละ
อู้ ดักกับบ่ล้างบ่เสือออกโอ้ ดูครับดูสภาพ ดากบ่ล้างดากขาดากขาดอีกต่างหาก
ล้างซุมือได้ดิ ไปล้างซุมือนะนี่
โอ
ขนาดล้างซุมือยังสั่นซ้ำเหนียวเราซุ่มบุเขาบ่ล้างมันจะซ้ำเลย
้
ขนาดแบบยามมื้อเช้ามากอะน้ำสาดซุมือ
อู้มองเท่กับ ดินไม่ต้องเป็นดินสมองเนาะ
เขายัง
จักแล้ว
ให้เขามาตรวจงานตรวจการมั้ง เป็นจะได้ดี
วันนี้อยู่กับเสี่ยบอยอยู่นี่ประมาณตีหนึ่งตีสองครับ ใส่บังฝุ่นเสร็จก็มีแผนครับมีแผน
ไปน้องข่อยวะ
ไปน้ำกันเล่า <laughs>
ไปว่าได้แล้วนี่เขาอยู่เนี่ยจัดการ
โอ้ใส่สีเหลืองกันวะ โอ้ใส่สีเหลืองกันไหม โอ้
อีเทาอีเทาอยู่เนี่ยมันจะจัดการเดี๋ยวนี้
อีเฒ่าอีเหี้ยนบ่
เออ โอนปันพูดเรียบร้อยแล้วมันนี่
แม่นบ่
ปันพูดสักส่วนผู้ใดอะไรสำใดก็เอาสำนั้นล่ะ
หลายบ้านบ่
ไว้บ้าน
โอ้แย่แย่แย่
ลูกก็จัดการเรียบร้อยแล้วสองหมื่น สองคนคนละหมื่น
อืม แบ่งอีนั่นแน่อีนี่แน่
อืมนั่นไงนี่นะไปไปอีเถาอยู่กระสังหลายๆบ่มูวะ
โอ้มีหลายอีแต่ว่า โอ้เสี่ยบอยเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆครับ
เถาอยู่กระสังนี่ เหลือเท่าไหร่เอาหยุดเหมือนวะ
โอ้
เงินแสนนี่คือจังกระดาษ บอกไปแล้ว
ล่างดักล่างดัก ว้า
ข่อยเมื่อยแล้วเด้นี่ ผมเมื่อยแล้ว
<laughs> เออเอาไม้มาขูดออกหน่อย
จะเลิกเต้นจะบาปไข่ ไล่ข่อยหนีเลยว่ะ
เออพุ่นเถ่าแก่มานี่แหละเถ่าแก่มาในเส้น
แกงได้มันข่อยมาใส่ลงพวนบ่ได้ให้ข่อยมาล้างรถเลยเลย โอ้ย สวัสดีครับตุ๊กแก โอ้ย ดีแล้วที่ไม่ไปอ่ะ
เฮ้ย
จะไปทำเลยมันลำบาก
ใส่ให้ไหมสภาพนี้ต้องล้างก่อนใช่ไหม
ล้างก่อนคงสวย
เออล้างก่อนโอ้
โอ้ยจะล้างแล้วมันมีสูบ
สูบมีอยู่อยู่ที่นั่น
อยู่ไหน
เสียตาไปเอาสูบมาสูบกันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อนั้นพาไปเอาที่บ้านไปยกมาที่บ้านใช่ไหม
ไปเสียตาเอารถจับเอา
เดี๋ยวพาไปที่บ้านเลย
โอ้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 
จับเอาไว้ข่อยนะ
มาไปเอาสูบมา ครับไปเอาสูบมาล้างเมื่อหันหมดแล้วดอก สาด
เอาแบบเยี่ยมเลยอะ
จอกจอกนี่
เอาแบบเยี่ยมออกจากอู่เลยดอกแบบ
แม่นปะ นี่ เสี่ยบอยอยากได้พื้นไหนเลือกเอาเลย
เอาหนาๆเนาะ
นี่แหละหนาแล้ว
เนาะ
หนานี่แหละเดี๋ยวไปเอาสูบก่อนครับต้องเอาสูบมาล้างก่อน
มันหอดบ่
ฮะ โอ้ นี่นะพันยังไงได้นี่
ความสูงไหมมันหอดบ่
โอ้ เริ่มอันนี้กว้างเท่าไหร่นี่ สูงเท่าไหร่นี่
เอามันสูงๆขึ้นกระบะแน่
ได้สูบแล้วครับโอ้ย
ถ้าทำคออย่าง ทำแล้วละมั้งมันเกี่ยว
อ้าวออกแล้วครับ เออล้างสบายเขาแล้วทีนี้
แล้ว
เอาให้เลี่ยมเลี่ยม
ขนาดน้ำ วันนี้ยังบ่อยากออกเลย
เดียว
เอาให้ล้างแต่ตูดล้างไปล้างมาล้างทั้งคันแล้วนี่ ได้น้ำแรงเนาะ
แล้วอะไรต้นเลยเลย
ดูแต่ตักใส่กระบะไปถึงที่เท เสมอกระบะเลยอะไหลออกข้างเลยอะ อู้ อ้าว
เปียกแล้วล่ะ
เปียกเบิดแล้ว น้ำก็เปียกตัวเนาะโอ้ย
เอาเลย
จะมาจัดรอทั้งทีต้องล้างให้สะอาดหน่อย เออ นั่นละ ขีดโลด เออห้าตะเคยชีแล้วมกละ โอ้
เริ่มเป็นรถแล้ว
เออดูไปก็เหมือนรถขึ้นมาหน่อย <laughs> หัว เริ่มเห็นสีเหลืองเหลืองเขียวเขียวแล้วสีเลมอนเริ่มมาแล้วครับ เดิมเดิมไม่ใช่สีนี้นะครับเดิมจะเป็นสี สีโคลน <laughs> ล้างไปก็สีแจ่มๆหน่อย แก้ว เอาเดี๋ยวให้เสี่ยบอยล้างเสร็จก่อนครับเดี๋ยวเราจะเอาไป ใส่ของคุณกัน เดี๋ยวมารอดูว่าจะเอาทรงไหนทรงพระเจริญ หรือเปล่า <laughs> เออ เดี๋ยวเลย เอาเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับโอ้เปียกเมื่อไหร่บ้าดิ เปียกเมื่อแล้ว
ไม่แห้งแต่ว่า
เออชีลำจังล่างไง ล่างดากล่างดากเอาร้อนๆ อ่าล่างดากออกร้อนๆนั่นละ โอ้ยอันนี้มันสีดไหมพี่ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวให้ล้างเสร็จเดี๋ยวเราจะเอาไปจัดรอๆกันเลยเอ้ยสายพับสายพับ ว้าว <laughs> สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ